ขอตัดไปแล้วไปแล้ว
เป็นคนงานใช่ไหมโอเค โอเค
คลอดบุตรเหรอ
ครับครับ
โครงการโครงการรับจ้างมีหญิงคลอดหญิงคลอดบุตรหลังวัดอุทัยนะ
ยังไม่ได้ดับ ดับเลยดับเลย
ดูดูดูไปก่อนดูให้ร้อนกระตุ้นด้วยกระตุ้นด้วย
หิวหิว
ได้หิวแล้ว
ดูดีดูดีดูดี
ทำเรื่องสายเดีย
ยังยังไม่ถึง
ยังไม่
เขาตัดแล้ว
เขาเขาแม่เขามัด
แม่เขาตัดแล้วเขาตัดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
เราเราแคมป์มาเอาแคมป์ดีกว่ามาเอาแคมป์มาเอาแคมป์มา
มีแคมป์ขอแคมป์หน่อย
อ่ะเดี๋ยวทาทายาก่อนนะ
เอาผ้ามาทำความสะอาดก่อน
อ่ะดูดดูดดิดูดดูด
เอาผ้าเอาผ้าพักก๊อตมาพักก๊อตมาเอาพักก๊อตมาเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนี่ถึงนี่
นาทวุฒิดำเนินการ
เดี๋ยวทาก่อนนะ
เอาพักก๊อตมาดิฉีกมาเลยผ้าเราแคมป์มาเอาเราแคมป์มาแคมป์เด็กเลย
ครับ
ไม่สายสะดือขาดแล้วเหรอ
เขาตัดเขาตัดแม่เขาตัด
แม่แม่เขาตัดเองค่ะ
แม่เขาตัดเหรอ
เขาลูกคนที่เจ็ดแล้ว
ฮะเก็บเลย
ดูคนที่อะไรนะ
อ่า เดี๋ยวเราต้องบอกหมอด้วยนะว่า แม่เขาเป็นคนดำเนินการ
ตัดเวลาอะไรเนี่ยเวลาอะไรเนี่ย
แคมป์เลยยาแคมป์ยาแคมป์เลยยาแคมป์เปิดตาจะเดือเปิดเปิดท้องเปิดท้องเลยเปิดท้องเลยเปิดท้องเลย
แม่เด็กนะ
แม่เด็กนอนอยู่นี่คุณแม่เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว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 ห่างหน่อยห่างหน่อยเออขึ้นมาขึ้นมาเก็บจุดอ่ะ
เออหาไปปลายมาปลายมามาไป
ไปปลายเลยเพราะเขาตัดไปแล้ว
เช็คสิทธิ์หน่อยโรงพยาบาลอะไร
ไปเลย
มาไปปลาย
โรงพยาบาลอะไรครับเวชนี่นะโอ้ยยังไม่ต้องรอกู้ชีพอ่ะเดี๋ยว
เออเอาไปเลยดีกว่าต้องรอแล้ว
ขึ้นรถ
เดี๋ยวส่งโรงพยาบาลเลยดีกว่าอีกนานอะไป
แม่เขา
เรามีรถใช่ไหม
เดี๋ยวรถอาสามีหลายคันกอง
แม่ยังไม่ออกเลย
ลกจะไม่ออกใช่ไหม
เอาเคลื่อนย้ายเลยไหม
รถยังไม่ออก แต่ว่าแม่เขาตัดสายสะดือแล้ว
เอาตัดแล้วเอาเด็กไปก่อนดีกว่า
หยิบหยิบพอยังหยิบตัวไหม
ถ้ารถยังไม่ออกก็ต้องเอาไว้ก่อน
ไม่เห็นอะไรไม่
เด็กผู้ชายผู้หญิง
คลอดออกมาใช่ไหมตามน้องออกมาใช่ไหมอ๋อนั่นเดี๋ยวเก็บเอาพี่พี่น้าเขาบอกว่าลกคลอดออกมาแล้วเก็บลกใส่ถุงหน่อย
หาถุงพลาสติก
หาถุงมาหาถุงมา
เอาลกใส่ถุงหน่อย
เอาไม่
เดี๋ยวขอขอญาติญาติขอ
เนี่ยถามเมื่อกี้ถามเขาว่าไอ้นั่นอยู่ไหน
เออ
ดูดูดู
แม่แม่เขาเป็นคนไทยด้วยป่ะเนี่ย
อ่าดูดูดูว่าลกออกมายัง ถ้าถ้าลกออกมาใส่ถุง
อยู่อยู่ในถุงอยู่ในอยู่ในประตูเนี่ยค่ะ
นี่ลกลกอยู่หลังประตูผู้กอง
เปิดเปิดประตูออกมา
อ่าถ้าถ้าลกออกมาเอาใส่ถุงเลย
ยิ้มเอาร้องหน่อย
เอาแล้วเอาบอกให้ผู้ที่เอาเปรมาเลย
ขอผู้พี่เต็มมาเลยเต็มมาเลย
ระวังนะ
แม่เขาเลย
เพราะว่าลกออกมาแล้วนี่ใช่ไหม
ลงมา
แม่เขามาเอาเปดีกว่า
เอ้า
มามามา
เดี๋ยวค่อย
จะแจ้งหมอว่าแม่เขาเป็นคนตัดเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
อุ้มอุ้มใส่รถเลยพ่อเด็กอะ
เนี่ยมันอ่ะ
โอเค
เอามานั่งไปเลย
มีคนเก็บถุงรกมายัง
นี่นี่ผู้กอง
ๆนี่อยู่นะครับ อยู่ที่ผู้กองครับ
ข้าวลงไหมโอ้ไม่ทันแล้ว
ไปแล้วเอาวางไปเลย
ไม่ทันแล้ว
โครงการเดี๋ยวจะจัดรถกู้ชีพรามาไว้ที่ท่าที่หมายนะเปลี่ยนไว้ถึงรพรามาธิบดีไว้มาที่เกิดเหตุ
อ้าวเปลี่ยนแผน
เป็นรามาครับ
เข็นลงไป
โอเค เดี๋ยวเรามามา
โครงการเราสามเปลี่ยน
เข็นไปเข็นไป
อ่า
นอนไปเลยคุณแม่นอนลงไปนอนลงไป sleep
ถูกต้อง
You sleep sleep sleep
รถกู้ชีพรามาธิบดีเปลี่ยนเวลานี้
เวชเวชเวชพี่เต๋
เดี๋ยวไม่ไม่
ไม่เดี๋ยวเขาจะกู้ชีพรามาจะมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้กู้ชีพเรามาก่อน
เดี๋ยวเข้าเข้าไปช่วย